สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะไปหาคุณแม่นะคะ แล้วก็จะพาคุณแม่ไปทำเอกสารที่โนทานิดหน่อยนะคะ ก็หนาวมากเลยค่ะ <laughs> ก็พูดแทบไม่ได้เลยครับ มือชาปากชา แล้วก็เนี่ยลมก็เย็นตีมาแบบหน้าชาหมดเลยค่ะ หนาวมากๆค่ะ อยู่ที่นี่ก็ไม่สบายทุกวันเลย เพราะว่าเราเคยอยู่เมืองร้อนมา 40 ปี แล้วมาอยู่ที่นี่เขาหนาวตลอด ขนาดหน้าร้อนของเขา ซัมเมอร์ของเขาก็ยังหนาวสำหรับเราเลยค่ะ ก็มันหนาวจริงๆ <laughs> ก็ค่ะ ก็วันนี้จะไปพบทนายความสุดหล่อ โนทา ก็หล่อมากค่ะ หนุ่มเยอรมัน <laughs> ชีวิตนี้มีความสุขมากค่ะ ถ้าได้เห็นหนุ่มหล่อๆ ยิ่งแก่ยิ่งหล่อ <laughs> ก็ขอโทษนะคะ พูดเล่นค่ะ ก็ค่ะ ก็ให้ดูบรรยากาศบริเวณรอบๆนะคะ ที่นี่น่าอยู่มาก เป็นบ้านคุณแม่ค่ะ ห่างจากบ้านทัชชี่ก็ประมาณ 15 นาทีนะคะ ค่ะ สวยมากค่ะ <laughs> ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆทุกคนที่มาดูคลิปทัชชี่นะคะ ก็ออกจะไร้สาระนิดนึง แต่ก็ขอบคุณค่ะ โอกาสหน้าเอาไว้นำทริปท่องเที่ยวเยอรมนีมาฝากนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ Guten Morgen, Tschüss.